สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นของราศีสิงห์นะคะ ดูภาพรวมก่อนนะ สิงห์ก็เปิดมาด้วยไพ่3ดาบ นะคะ จบมาด้วยไพ่7ดาบ เหนื่อยนะ บอกก่อนนะคะ ใคร รู้สึกจิตใจอ่อนแอข้ามเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องมากังวลทีหลังนะคะ มานะคะ ไพ่ใบแรก ถามเรื่องความรัก เปิดไพ่ใบแรกได้3ดาบ 3ดาบก็ ตรงกับเรื่องความรักมากๆนะคะ แต่ว่า ถ้าตีความหมายมันก็เป็นแง่ไม่ค่อยดีนิดนึงนะคะ แต่ว่าไพ่ยิปซีเนี่ย ไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่เนี่ยเป็นการดูระยะสั้นนะคะ ไม่เหมาะสำหรับการดูยาวๆนะคะ อย่างที่อธิบายไปแล้ว แล้วก็ เนื่องจากเราเป็นคลิปรายเดือนเนี่ย ให้ผลเดือนเดียว ช่วงเดือนเดียวเท่านั้นนะคะ ตอนอธิษฐานจิตหรือว่าตอนที่ตั้งใจจะทำเนี่ย ก็เป็นการดูระยะสั้น เพราะฉะนั้นไม่ค่อยส่งผลไกลนะคะ บางคนผ่านๆเลยไปเนี่ย อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันมากระทบตัวเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าฟังแล้วจะรู้สึกแย่ๆ ข้ามคลิปนี้ไปนะคะ ไพ่3ดาบนะคะ รักที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจนัก รักซ้อนก็ได้นะคะ เดือนนี้ด้านความรักอาจจะมีปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้น แล้วทำให้เรารู้สึกว่าความรักของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปดั่งใจนักนะคะ เป็นปัญหาเรื่องอะไร เดี๋ยวเข้าไปดูว่าไพ่ขึ้นมามากน้อยแค่ไหนนะคะ ว่าเขาจะสามารถขึ้นแบบเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงได้ไหม ไพ่ใบที่1 เนื่องจากเราเป็นการดูไพ่แบบคู่นะคะ จึงมีไพ่ตัวตำแหน่งกับไพ่ขยาย ไพ่ข้างๆ เป็นไพ่คิงถ้วยนะคะ ดีไหม ไพ่คิงถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ด้านความรู้สึกดีค่ะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ค่อนข้างเป็นไพ่มีสตินิดนึงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเดือนนี้เรารู้สึกว่าความรักเรามันรุ่มร้อนในใจ มีเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ใจกังวลอะไรก็ตามเนี่ย ไพ่ขยายขึ้นมา คิดๆค่อยๆนะคะ ดูก่อนว่าจะทำยังไง บางครั้งเวลาอารมณ์มันขึ้นเนี่ย คนเรา แบบหักเป็นหัก แตกเป็นแตก เลิกเป็นเลิก อย่าพึ่งนะคะ ขึ้นแบบนี้เนี่ยให้คิดให้ไต่ตองให้ดี เพราะว่ามันมีไพ่ที่เกี่ยวเนื่องกันนะคะ ไม่ว่า ตีความหมายก่อน สำหรับคนที่เป็นครอบครัวแล้วได้ไพ่แบบนี้ใจเย็นๆอย่าพึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณยังต้องรักษาไว้อาจจะเป็นความรักที่ สถาบันความรักของเราสถาบันครอบครัวเราสั่นคลอนบางคนอยู่เป็นคู่ยังไม่ได้แต่งงานก็ถือว่าเป็นคู่แล้วนะคะเพราะว่าคุณอยู่กับคู่ของคุณแล้วอย่างเงี้ย ให้ใจเย็นๆอย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูความหมายของไพ่ใบอื่นก่อนแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดูตัวเราเป็นพื้นดวงด้วยนะเป็นพื้นฐานเพราะว่า เนื่องจากเจ้าชะตาหลายคนไงมันไม่เป๊ะ 100% หรอกต้องปรับเข้ามาตรงกับตัวเราด้วยนะคะ ส่วนสำหรับคนโสด ไพ่3ดาบขึ้นมาเนี่ย ถ้ากรณีคุณเข้าไปเป็นมือที่3ของคนอื่นแล้วได้ไพ่แบบนี้ก็เหมือนกันความหมายนะคะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งในจุดยืนของเราแล้วกันนะคะถ้าคุณเข้าไปจะไปเป็นมือที่3ของใครหรือว่าไปทำให้รักเขามีปัญหาเนี่ย คิดดีๆนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนเป็นการเตือนอย่างที่บอกว่าเตือนแต่ว่าเตือนแล้วเนี่ย บางคน ความรักมันเข้ามาแรงมันค่อนข้างเยอะความต้านทานมันค่อนข้างน้อยนะคะจะทำอะไรต้องนึกถึงวันข้างหน้าด้วยแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณรับอะไรที่เกิดขึ้นข้างหน้าได้ดีอันนี้แล้วแต่อย่างที่บอกว่าพอไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการมาเตือนสติเราเล็กน้อยนะ ว่าสิ่งที่คุณจะตัดสินใจลงไปเนี่ยให้คิดก่อนไม่ได้แปลว่าให้ทำหรือไม่ทำแต่ให้คิดก่อนเห็นไหมคะลักษณะไพ่ถ้วยใบเนี้ย คิงถือถ้วยใบนี้เขานั่งอยู่นะคะ นั่งอยู่บนความไม่แน่นอนนะคะแต่ว่าค่อนข้างนั่งนิ่งและคิด ไต่ตองแล้วคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะมีครอบครัวแล้วนะคะหรือยังเป็นโสดอยู่ จะไป เข้าไปในเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังเนี่ยเป็นมือที่3ก็ได้นะ คิดให้ดีๆ แต่ไม่ได้บอกให้ทำหรือไม่ทำนะแต่ให้คิดก่อนนะคะทีนี้ตำแหน่งของคู่บ้าง ไพ่แบบนี้ไพ่ใบแรกใบนี้มันเป็นไพ่ที่ค่อนข้าง เป็นไพ่ของการต่อสู้นะคะ ไพ่พยายามดิฉันเรียกว่าไพ่พยายามแล้วกันเพราะบางทีจะบอกว่าเป็นไพ่ของการต่อสู้เนี่ยบางคนไปจำความหมายสั้นๆก็ สู้สู้สู้คือมันต้องสู้หลายแบบอะอย่างที่บอกว่าดูไพ่ข้างๆประกอบแต่ไพ่ใบนี้เป็นความพยายามถ้าความรักของคุณมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยดิฉันคิดว่าไม่ใช่เป็นคุณคนเดียวที่รู้สึกแย่นะคะคู่ของเราหรือคนฝ่ายตรงข้ามเราเนี่ยเขาก็รู้สึกเหมือนกันนะคะแต่ดูในแนวโน้มของเขาเนี่ย พอมันพยายามเนี่ย เขาพยายามแล้วอะค่ะพยายามที่จะแก้ไขพยายามที่จะมันทำให้มันดีขึ้นแต่บางครั้งตัวเราเองอะ เพราะตอนนี้ตัวตำแหน่งของเราใช่ไหมค่อนข้างที่จะแบบ คิดไปในแง่ ในแง่ร้ายๆเยอะนะคะหรือว่าใจมันปิดแล้วอย่างเงี้ย อีกฝ่ายหนึ่งคนเราผิดพลาดได้นะเขาอาจจะทำอะไรผิดพลาดมาเขาอาจจะทำอะไรที่เหมือนกับเราไม่โอเคมาแต่อยู่ในช่วงที่เขาพยายามจะแก้ไขปรับปรุงนะคะพอไพ่แบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาไม่รับรู้เลยเขาไม่รู้สึกเลยถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นไม่ใช่นะคะเขาก็พยายามแล้วแต่ว่าคนเราเนี่ยความพยายามมันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ไพ่ใบหนึ่งมันต่อด้วยไพ่จาก ไพ่จากใบนี้ คือ จากการจากของไพ่เนี่ยมีหลายใบนะคะแต่ไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นการพยายามจนเหนื่อยแล้วอะค่ะแก้ไขจนเหนื่อยแล้วบางทีบางคู่เนี่ยมีปัญหากันค่อนข้างต่อเนื่องยาวนานดีเป็นระยะระยะนะคะคนเราเวลามีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยถ้าฝ่ายหนึ่งเขาพยายาม ที่จะเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งพยายามถอยเนี่ย ไอคนที่เขาพยายามมากๆวันหนึ่งแรงมันก็หมดมันก็เหนื่อยนะคะมันได้ไพ่จากขึ้นมาเนี่ย ไพ่ใบนี้สำหรับดิฉันตั้งชื่อว่าไพ่จำใจจากเมื่อจำใจจากแสดงว่าไม่ได้อยากจากนะมีเหตุมีความจำเป็นนะคะเลยต้องไป ใช้ได้ทั้งคนมีคู่แล้วหรือคนไม่มีคู่แล้วนะคะ ตำแหน่งนี้ ของเราตำแหน่งนี้ของเขาปัญหาเริ่มมีละนะคะทีนี้มาดูเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ไพ่ความสัมพันธ์กลับดีแฮะนะคะไพ่10ถ้วยเป็นไพ่ที่เหมาะมากกับเรื่องความรักนะคะหรือเรื่องการเป็นครอบครัวมันเป็นหมายถึงไพ่การปองดองการอยู่ร่วมกันนะคะไพ่3เหรียญก็เป็นไพ่ดีนะคะติดต่อ ยังต้องมีอะไรร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะความสัมพันธ์เนี่ยถ้าขึ้นแบบเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะหรือบางคนไม่ได้มีครอบครัวแต่มีอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวพันกันไว้อะทำให้ สถานะหรือสิ่งสายตาคนภายนอกเนี่ยมองว่าทั้งคู่ต้องผูกพันกันบางคนทำงานด้วยกันนะคะ ไม่ได้มีอะไรไม่ในสายตาคนนอกอาจจะไม่รู้ด้วยเลยก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำก็มีนะแต่เมื่อจากไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เหมือนกับเรายังมีงานที่ต้องเจอกันคุยกันพบกันหรือมีอะไรที่ต้องสานต่อนะคะแต่มันเป็นความสานต่อที่บางทีเป็นทั้งปัญหาและเป็นทั้งข้อดีข้อดีคือยังได้เจอกันข้อเสียคือบางครั้งการเจอกันมันสร้างความอึดอัดไงนะคะ ยังตัดใจไม่ได้ต้องเจอกันบ่อยๆแต่เจอด้วยความรู้สึกแบบ ทุกข์ใจ เวลามีปัญหาบางครั้ง การอยู่ห่างๆกันมันอาจจะดีกว่านะแต่การของไพ่ใบนี้มันมีอะไรเหตุให้ได้ต้องเจอต้องติดต่อมันเลยทำให้รู้สึกเราก็รู้สึกแย่อะ เราก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีเขาเองก็รู้สึกว่าเขาก็เหนื่อยนะคะ ต่อมามาดูไพ่เรื่องตำแหน่งของ ปัญหาและสิ่งที่ต้องการแก้ปัญหามากกว่า ไพ่หนึ่งเหรียญ ขอโทษค่ะพูดผิดขอโทษไพ่หนึ่งไม้เท้ากับไพ่เด็กถือไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่เล็กๆนะคะอันนี้เป็นไพ่เริ่มต้นอันนี้เป็นไพ่การเริ่มต้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดของไพ่ใบนี้คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าปัญหามัน ยาวนานบางคนบอกแก้ปัญหาไม่ได้มันไม่จบ วิธีการของไพ่ชุดนี้นะ คือจบปัญหาให้ได้มันไม่จบก็คือเคลียร์ให้มันจบอะค่ะ เช่นสมมติเรากับเขามีปัญหากันเรื่องนี้คุยกันกี่ครั้งทะเลาะกันทุกทีไม่ต้องไปสืบหาสาเหตุแล้วว่าเขาผิดหรือเราผิด เริ่มต้นใหม่นะคะเป็นไพ่ทั้งสองใบเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นได้ทั้งคู่นะคะเริ่มต้นใหม่เคลียร์กันใหม่นะคะไม่เอาปัญหาเก่ามาเกี่ยวข้องแล้วคือถ้ามันยังคาราคาซังจบไม่ได้ก็ไม่ต้องจบ ปล่อยมันไปอย่างนั้นอย่าเพิ่งไปแตะต้องมันนะคะเพราะยิ่งการแตะต้องของมันเนี่ยอาจจะลังให้เราแบบแก้ไขปัญหาไม่ค่อยได้นะคะก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้น ถ้าปัญหานั้นมันไม่ได้ส่งผลแบบ คือไม่ไปยุ่งกับมันมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพียงแต่ว่ามันก็ลอยๆอยู่อย่างนั้นก็ปล่อยมันไว้ก่อนนะคะ ดังนี้ยังไม่มีวิธีการแก้ปัญหาที่ดีแต่ไพ่ของเด็กถือไม้เท้าเนี่ยมันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะคะคือมองไปที่จุดโฟกัสดูลักษณะไพ่นะคะอย่างที่บอกไพ่มันดิ้นได้เนี่ยดูลักษณะเด็กคนนี้นะเขามองไปที่ยอดไม้เท้าอะ เห็นว่าเอ่ย เห็นแล้วเนอะเห็นเด็กคนนี้ไหมคะ ไพ่เด็กคุณสมบัติคุณภาพสู้ไพ่ใหญ่ๆไม่ค่อยได้นะเด็กคนนี้มองไปที่ อันนี้ก่อน ลักษณะของการยืนของไพ่เนี่ยมองไปที่ปลายไม้เท้านะแล้วเห็นปลายไม้เท้าเห็นอะไรไหมคะ อันนี้ เห็นไหม เป็น ใบไม้เล็กๆที่ผลิออกมานะคะเพิ่งแตกใบอ่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ตำแหน่งการแก้ปัญหานะคะ เริ่มต้นใหม่ แก้ไขใหม่ ทำสิ่งใหม่ๆนะคะสิ่งปัญหาเก่าๆเนี่ยปล่อยมันเริ่มต้นใหม่แต่ว่า เริ่มบางคนเริ่มหลายครั้งแต่เริ่มแล้วไปต่อไม่ได้เริ่มแล้วไปแล้วก็ติดปัญหาเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยที่เริ่มไม่ได้อย่างชัดเจนเพราะว่า ทำไปสักพักหนึ่งอะ พอเริ่มคล้ายๆจะมีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะเอาเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาแล้วเนี่ยกลับมา เอากลับมาใหม่นะคะมาทะเลาะกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าไพ่สองใบขึ้นแบบนี้ทั้งคู่เนี่ย วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะถ้าคุณยังอยากจะแก้ไขนะคะแต่ถ้าบางคนบอกว่าอยากจบแล้วอันนั้นแล้วแต่นะคะอยากจะแก้ไขปกติการดูไพ่ทุกครั้งเนี่ยจะถามลูกค้าว่า ส่วนตัวเนี่ยอยากจะเอาไงต่อนะคะการตั้งคำถามเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดูยิปซีนะคะคือ ไพ่บอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยขึ้นอยู่กับใจของคุณว่าคุณอยากจะเอาไงอยากจะไปต่อไหม หรือว่าคุณอยากจะจบถ้าคุณอยากจะไปต่อเนี่ย หลายๆครั้งไม่ต้องพยายามมาก ก็ปล่อยมันไปเลยมันก็จะไม่ได้ไปต่อเองอะนะคะแต่ถ้าอยากจะแก้ไขก็ค่อยมาถามปัญหาว่าเราจะแก้ไขมันยังไงยังอยู่ในช่วงที่แก้ได้ไหมไพ่ชุดนี้ดูจากหลายๆใบยังแก้ได้แต่ต้องใช้ ต้องใช้สติต้องใช้ความพยายามหลายๆอย่างเพื่อจะแก้ไขปัญหาของมันนะคะ ล้างไพ่ไม่ต้องล้าง ขอโทษพูดผิดไม่ต้องล้างไพ่เพราะไม่มีไพ่ที่ให้ทิ้งสิ่งที่ผ่านมาแต่เหมือนกับไม่ต้องไปยุ่งกับมันเริ่มต้นใหม่นะคะให้ต้นเหมือนปลูกต้นไม้อะให้รอให้มัน ผลิใบอ่อนนะคะไม่ต้องไปยุ่งกับ ที่ผ่านมาปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังอยู่เนี่ยแล้วถ้ากลับไปจับปัญหาตัวนั้นเมื่อไหร่เนี่ยก็จะลังให้เรามีปัญหามากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าปัญหาจะจบซะทีเดียวนะคะต้องฝืนความรู้สึกหน่อยอะ ดูไพ่สรุป ไพ่ใบนี้ดีไหม ไพ่ใบนี้สำหรับส่วนตัวนะคะ เด่นด้านการเงิน ถ้าด้านการเงินเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคุณมีธุรกิจอะไรที่มันออกดอกออกผลให้คุณไปได้เรื่อยๆไม่ต้องทำอะไรมากแต่ถ้าใช้กับด้านความรักเปลี่ยนความหมายใหม่ ใช้กับด้านความรักเนี่ยจะแปลว่าบางครั้งมีไม่มีไม่ค่อยแตกต่างกันนะเพราะดูลักษณะของไพ่นะคะ ไพ่ยิปซีเนี่ย การดูคือการอ่านความหมายจากรูปของไพ่ที่ขึ้นมานะคะถ้าใครที่ไม่ได้ไปฟิกเรื่องไพ่มากนะคะคุณจะใช้ไพ่ชุดไหนก็ได้ไม่ค่อยแตกต่าง แต่ถ้าเกิดคุณใช้จำความหมายของไพ่น่ะเวลาคุณไปใช้ไพ่ชุดต่างๆชุดแปลกๆเนี่ยไพ่ยิปซีมีหลายชุดนะบางคนไปคิดว่าอย่างนี้ถึงเรียกว่ายิปซีไม่ใช่นะคะยิปซีนะบ้านเราเรียกเมืองนอกเขาเรียกกันไพ่ทาโร่นะคะ คุณไปใช้ไพ่ชุดอื่นคุณจะตีความหมายของมันไม่ได้ถ้าไปจำความหมายของไพ่การอ่านไพ่ที่ดีที่สุดคือดูการต่อเนื่องของไพ่นะคะแล้วก็ดูลักษณะของไพ่ที่ขึ้นมา ใช้กับเรื่องความรักแปลว่าความรักที่คุณมีณตอนนี้เนี่ยเหมือนกับมีไม่มีเนี่ยมันไม่ค่อยแตกต่างกันนะคะคือจากบางคนเคยเจ็บมากๆจนวันหนึ่งเนี่ยความรู้สึกความเจ็บนั้นนะมันเริ่มแบบกลายเป็นความชาๆเฉยๆเมื่อก่อนถ้าเกิดว่าเสียคนนี้ไปเนี่ยเราจะต้องทุกข์ใจมาก แต่เวลาที่มันดำเนินมาเรื่อยๆเนี่ยความเจ็บปวดที่มันสะสมมานานๆเนี่ยทำให้จิตใจค่อนข้างด้านชาหรือว่ามันเป็นความรู้สึกเบื่อๆละนะคะไพ่ใบนี้มันเลยขึ้นมานะคะมีไม่มีไม่ค่อยแตกต่างเสียใจไหมถ้าความรักไม่ได้ดั่งใจก็เสียใจบ้างแต่จะไม่ค่อยทุกข์มากนักนะคะอันนี้คือไพ่ที่สรุปขึ้นมานะคะ ไพ่ ใบนี้ ข้อดี ก็มีข้อเสียก็มีเนื่องจากไพ่ข้างๆแบบนี้อ่านว่าความบางครั้งเนี่ยทิฏฐิมานะที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เรา อยากจะวิ่งหนีมันหรือเราอยากจะพอกับความรักนั้นแล้วนะคะถ้าอ่านไพ่แบบนี้ ขึ้นมา3ใบเรียงกันเนี่ยไม่ฟันธงว่าไปยังไงต่อไปขึ้นอยู่ว่าคุณจะเอายังไงนะคะ ถ้ายังอยากจะให้ความรักของคุณเนี่ยกลับมาดีๆก็อย่างที่ไพ่ใบนี้เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะคะให้มันเริ่มต้นใหม่ให้มันผลิดอกออกผลมาใหม่นะคะฟูมฟักมันใหม่ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพอแล้ว คุณเหนื่อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มั่นใจว่าเรามีดีไพ่ใบนี้เป็นไพ่ทิฐิเล็กๆนะคะ ไพ่ ใบนี้ไม่ได้แปลว่าไพ่การจากลา แต่เป็นไพ่เจ้าเล่ห์เล็กๆนะคะ คือบางครั้งเหมือนกับ เวลาที่เขากลับมาแล้วอะเราเองอาจจะอยากเป็นฝ่ายที่อยากจะออกไปนะคะ เวลาอยากจะได้เขาอยากได้เขากลับมามากๆ แต่พอเขากลับมาจริงๆเนี่ยเริ่มไม่อยากได้แล้ว แต่เวลาเขาจะไปเสียดายนะ ยื้อให้เขากลับมา แต่พอเวลาได้มาจริงๆแล้วไม่เคยอยากจะรักษาไว้นะคะ สรุปไพ่ของชุดนี้เป็นยังไง ก็สรุปขึ้นว่า ไม่ค่อยดีหรอกนะคะ ความทุกข์ความกังวลใจมี ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรักษาไว้ไหม อยากจะรักษาไว้ ก็เริ่มต้นกันใหม่ ไม่อยากรักษาไว้ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามช่องทางของมัน เพราะถ้าปล่อยให้มันแบบเป็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะไพ่เราก็มีความรู้สึกไม่ค่อยดีกับความรักครั้งนี้แล้ว เขาเองก็อาจจะรู้สึกพยายามจนเหนื่อยนะคะ จนจำใจจากอ่ะ ก็คืออาจจะจากไป แต่จะจบไหมเนี่ย คิดว่า ยังไม่ได้จบง่ายๆ เนื่องจากว่าลักษณะความสัมพันธ์ของไพ่ที่ขึ้นเนี่ย ทั้งคู่เนี่ยมีอะไรที่ยังจะต้องสานต่อกัน มีอะไรที่จะต้องต่อเนื่องกัน บางคนได้ไพ่คู่แบบนี้ บางครั้งมีครอบครัว มีลูกๆ มีธุรกิจที่มันเกี่ยวพันกัน ยังคาราคาซังกันไม่จบ เลยทำให้จบกันจริงๆไม่ได้ก็มีนะคะ สรุปความหมายของไพ่ชุดนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ ขึ้นต้นว่าคุณจะเอายังไง เอ้ย คือลง ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอายังไงกับความรัก อยากจะไปต่อ หรือว่าอยากจะจบนะคะ ยังเลือกได้ แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ตามเนี่ย มันไม่ได้ราบเรียบ มันไม่ได้สวยหรูนะคะ เพราะเนื่องจากเรายังมีความทุกข์ในใจสามดาบขึ้นมานะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ